ตานะ โหชัดเหมือนกันนะ ชัดเหมือนกันนะ
เจมีไนน์
บอกแล้วว่าโคตรคลายโฟนแล้วยูก็บอกไม่เหมือนจังนิด
อ่ะนิตาลาออก ตรงเนี้ย
โหสมัยยุค90เลยเหรอ
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะมาเล่น challenge กันอีกแล้วค่ะวันนี้ก็จะมีเป็นน้องพิมพ์อิงนิตา
อ่า
วันนี้นะคะจะเป็นเกมทายดวงตาเป็นไงมั่นใจป่ะมั่นใจป่ะ
อุ้ย
มั่นใจ
แต่คนที่จะให้ทายเนี่ยจะเป็นชายล้วน
มั่นใจอยู่ เย้
เป็นศิลปินนะคะศิลปินวัยรุ่นที่คิดว่าเด็กๆน่าจะรู้จักก็คือจะเป็นแบบว่ามีทางที่เป็นดาราเฉยๆแล้วก็เป็นนักร้องหรือว่าเป็นนักร้องที่ร้องเพลงหรือว่า
อ่า นักร้องที่ร้องเพลง
ไม่ใช่นักร้องที่เล่นหนังประมาณนี้
เอาเป็นว่าเป็นคนที่คุณต้องรู้จัก
มั่วๆนะ
อ่า
น่าจะรู้จักนะเพราะว่าแม่ยังรู้จักเลย
เออ
เด็กจิ๋วบอกว่าเล่นบ่อยใน TikTok นะ
ใช่มันจะมีคนทำใน TikTok แบบทายดวงต
จริงเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
า
พี่อิงอ่ะพี่อิงเคยเล่นเปล่า
ไม่เคยเลย
โอ
อ้าวแย่ละนิตาเคยเล่นไหม
้
เคยเล่นค่ะบางที
นิตาพี่อิงจะแพ้น้องหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมีรอบแรกเปิดมาเนี่ยให้ตาเดียวก่อน
มา
ว้าว
ตาเดียวก่อนถ้าใครทายตอนตาเดียวถูกได้ไปเลย2คะแนนแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครทายถูกเลยตาเดียวเราก็จะเปิดให้2ตาเปิดให้2ตาแล้วใครทายถูกได้แค่คะแนนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าอุ้ยมั่นใจมากกดติ้งตอบแล้วมันผิดรอบนั้นก็คืออดไปเลยกดไม่ได้แล้วนะ
อ่า แล้วถ้าเกิดตอบไม่ถูกแล้วก็ไม่ได้ตอบเลยนี่ได้กี่คะแนนคะ
ศูนย์ไง
สูตรที่ครับ
อ่ะเริ่มค่ะ เรามีผู้แข่งขันมาเพิ่ม1คนเด็กหญิงณชามาเล่นด้วยเหรอหนูคิดว่าหนูจะรู้จักตาศิลปินไหม
รู้จัก
เฮ้ย มาเขามีเสริมไหมครับวันนี้มา
อ่ะก็ยี่เสริมมา
ลม
เอา
จับ
จะได้
ของนี้ครับ
หูจับหูจับหูจับหู
ไหมเนี่ย เกาะปูไว้จับหู อ่ะเริ่มแล้วนะข้อแรกนะ โอ้โหใครเนี่ย
เฮ้ย
ใครกดใครกดนิตากดตอบว่า
นูนิว
เพื่อนๆว่าถูกไหม
เหมือนหนูนิวเลยอ่ะคิดว่าใช่
คิดว่าใช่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 
คิดว่าใช่ตอบว่านูนิว
น้องชาวว่าไงคะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ว่าไปทางที่ตาทุก
อ้าว
นิตาที่สองคะแนน
นี่มาได้2คะแนนนะคะข้อนี้
นี่เก่งอย่างนี้
จริงเหรอ
มั่วเปล่า
ไม่รู้อ่ะหนูดูหนูก็รู้เลย
จริงเหรอดูไงดูไง
เก่งมากแม่ดูยังไม่รู้เลย
ก็ดูแบบ
ตามมาทำไมตาม
ตาเขา
เฮ้ยแต่ตาเขา
มาทำไม
เป็นเอกลักษณ์อ่ะหนูรู้อ่ะ
เป็นเอกลักษณ์อยู่
อ๋อ โอเคโอเค
ข้อต่อไป
แต่กำลังสตัน เฮ้ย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 
คุณนะคุณนะ
แต่ป้าจะเอาคนนี้มาจริงๆเหรอ
อ่ะเร็วข้อต่อไป อ่ะพิมพ์จะกดไหมจะกดไหมจะกดไหม
ลองเลยลองเลย
ไม่เอายังไม่เอาก่อน
อ่ะจะนับ1 ถึง 5ถ้าไม่กดเราจะเปิด2ตานะ1 2 3 4 5โอเคเราจะเปิด2ตาแล้วนะ
เฮ้ยคนนั้นอะเฮ้ยคิดชื่อไม่ออกอะ
นิตา
พี่ตาใช่ไหมอะแต่ไม่กล้าตอบไม่รู้ว่าอายุ
อ่ะตอบแต่ถ้าไม่นั้นก็ไม่ได้คะแนนยังมั่วมา
คล้ายโฟร์มากอ่ะ
ไม่เหมือนเลย
อ่ะเร็วตอบมาเลยไม่งั้นอ่ะใครกด
หนู นีโอหรือเปล่า
ใครนะ
นีโอ
ตอนดูตาเดียวอ่ะตอนดูตาเดียวคิดว่านีโอแต่ดูสองตาไม่น่าใช่นีโอ
ผิด อานิตาเอามือไป เหลือแค่พิมพ์กับอิงแล้ว
มีปากให้ไหมคะ
อิงตอบ
โฟร์
อิงตอบว่าโฟร์
คล้ายโฟร์จริงๆนะ
คำตอบคือ
โฟร์
คล้ายโฟร์มากอ่ะไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
บอกแล้วว่าคล้ายโฟร์อะบอกแล้ว
นิตาเนี่ย
บอกว่าไม่ใช่เมื่อกี้หนูย้อนดูเทปเลยหนูบอกว่าคล้ายโฟร์มากไม่เห็นเหมือนเลย
อ่ะทำไม ใช่ ไม่แต่หนูไม่ยอมตอบแล้วพี่อิง
ไม่
โอ้
ตอบ
ก็แบบนี่ตาเขาเป็นเมนนะคะบอกว่าไม่ใช่หนูก็เชื่อไง
ย นิตา
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
เป็นไง ก็นี่ตาโฟร์
บอกแล้วว่าโคตรคล้ายโฟร์บอกแล้วว่าโคตรคล้ายโฟร์แล้วยูก็บอกไม่เหมือนจังนิด
อ่ะนิตาลาออก
อิงได้หนึ่งคะแนน
อ่ะต่อไป เงียบกันหมดเลยเอ้ยใครกด
พิมพ์เตตะวัน
พิมพ์ ใครนะ
เตตะวัน
เตตะวัน
เดี๋ยวเก็บเป็นเรียนแทนตะวันเหรอ
เปล่าทำไมตอบ
ทำไมรู้อ่ะ
ก็เห็นหน้าเขาบ่อยอ่ะ
อ๋อเขาคือใครคะ
คือเตตะวันเนี่ยเขาเป็นดารา GMM แล้วก็แบบว่าเขาชอบออกสื่อออกอะไรบ่อยนะพวกรายการอะไรเงี้ยแม่ก็เลยรู้จัก
ใช่ ใช่ แบบว่าหนูก็ดูแบบเวลาเขาเป็นพิธีกรอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เอ้ยแต่ว่า ตาเห็นแค่ตาแม่ก็ไม่รู้นะทำไมพิมพ์รู้ไม่รู้อ่ะพิมพ์ได้
อ๋อ
ตาเหมือนเตตะวันมาก
2 คะแน
ใครจะเหมือนนิตาล่ะขนาดเรียนยังไม่
น
เออขนาด
อ่า
แล้วไปบอกเพื่อนด้วยว่า
บอกแล้วว่า
เสียใจ
ไม่ใช่ อ่ะข้อต่อไปจับหู โหป้ายากเลยป้าหน้าเอียงมานี่นา
ใช่
เออ
เฮ้ยใช่เหรอเนี่ยเดี๋ยวนะแม่ดูเฉลยแล้ว
เหรอ เดี๋ยวอันนี้เป็น GMM หมดเลยปะคะหรือว่า
ไม่ใช่
ไม่
นิ
ได้
ไม่ใช่
วก็ไม่
GMM
ไม่ใช่ด้วย
เออว่ะ
อ่ะได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
นัชชาได้ไหมนัชชา
ไม่ได้นะชาจับหูงี้ตลอด
ขอสองตา
ไม่ค่อยรู้จัก
ใครอ่ะ
อ่ะถ้าไม่ได้จะเปิด2ตาเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ค่ะ บาย
เมื่อกี้ใครกดได้
หนู
อ๋ออ่ะใบไหน
วชิรวิทย์
ถูกต้อ
เย้
ง
พอเห็นคิ้วแล้วรู้เลยใช
พี่อิ
่
งก็ตอบก็ได้
อิงรู้ไหม
รู้
แต่ว่ากดไม่ทัน
โอ้
เย้
เด็กจิ๋วได้หนึ่งคะแน
อ่ะพิมพ์ได้ 1 คะแนน
น
ปกติหนูจะมองตาข้างนี้เขาตลอด
อ่ะ
เกี่ยวอะไร
อ๋อป้ามาผิดข้าง
เกี่ยว อ๋อ
อันนี้คือข้ออ้าง
ข้อต่อไปนะ
โอ้ยกระตุกกระตุก
เฮ้ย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 
คุ้นไหมคุ้นไหมถ้าเกิดผ่านให้บอกจะได้เอา2ตาให้
หนูว่าขอสองตาดีกว่า
สองตาเหมือนกัน
ขอ 2ตานะ โหชัดเหมือนกันนะ ชัดเหมือนกันนะตาแบบเนี้ยตาตกๆอย่างเงี้ย
โหสมัยยุค90เลยเหรอ
ไม่ใช่ เด็กใหม่ก็รู้จัก
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
ใบให้
เป็นนักร้องหรือนักแสดง
เป็น นักร้องขวัญใจเด็ก
ใครกดใครกด
ไม่ได้โมคะเพราะว่ามือเขาไปโดนคีย์แพดมาแล้วมันเลยหน้าเลยโผล่มาเลย
อ๋อนะโมอ้าวเก้า
นั่นแหละกินหนูรู้แล้ว
จะตอบว่าไฮปีเตอร์
ปีเตอร์
ใช
แพน
แพนแต่หนู
นัชชา
่
ตอบพร้อมก่อนเลยนะ
รู้จักไหมคะ
รู้จักที่เขาร้องเพลงส่งยังแบดไง
อ้าว ร้องเลย
ตรงไหนลอง
ยัง ส่งยังแบดแซดยังไว
ได้เอา
อ่ะตอนนี้เป็นไงครับหมดครับ
โมคะเพราะว่าตอนที่แย่งกันกดไม่รู้นิ้วใครไปโดนคีย์แพดที่
หนูแง่เลย
ถอยมาหน่อยถอยมา
แต่รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหม
รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้อต่อไป
นิตา
เดี๋ยวนิตา
บิวกิน
ตอบว่า
บิวกิน
อิงว่าไงคะ
บิวกิน
ใช่
จริงเหรอใช่เหรอ
ใช่
บิวกิ้นเฮ้ยเก่งอ่ะ
2 คะแนน
สองนิตา2 คะแนน
ยังไม่ทันดูเลยเร็วมาก
ข้อต่อไปข้อต่อไป โหยากแล้วมีถุงใต้ตาด้วยเนี่ยใครอ่ะ
ง่ายใช่ไหม
ง่ายไม่ทำแม่เห็นชื่อเฉลยแม่ก็รู้เลยว่าใช่แต่ตอนแรกยังไม่รู้อ่ะเอาสองตาไหม
ขอสองตาขอสองตา
สองตา
เอาสองตานะ
อุ๊ยคุณว่าโอ๊ยโอ๊ย
อย่าผลักกันเอาอิงได้อิงได้
อีกอีกเหรอ
เจมส์จิค่ะ
เจมส์จิ
ใช่เหรอ ใช่
อีกได้หนึ่งคะแน
อิงได้1คะแน
น
น ถูกต้องเจมส์จิเห็นไหมตาเขาแบบจะมีถุงใต้ตาอย่างนี้
นัชชารู้จักไหมคนนี้นัชชารู้จักใช่ไหม
เหนื่อย
ไม่ค่อยรู้จัก
ไม่รู้จัก
เอาไม่รู้จักอีกแล้วมาตาลาดาโถอ่ะข้อต่อไปข้อต่อไป
ใส่แว่นด้วย
มีแว่นมีแว่นมีแว่น
มีแว่นมีแว่น มีแว่นใครมีแว่น
หนูจะเสี่ยงแล้วกัน
อ่ะ
ใบให้คนนี้นัชชารู้จัก
นนทนนท์
อุ้ยใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมพิมพ์บอกว่านนทนนท์
ใช่ไหม
นัชชา
หนูได้ยินชื่อตั้งแต่ที่ประกวงคุยกับพี่พิมพ์ตั้งแต่สมัยหนู5 ขวบและ
เย้ได้2 คะแนนใช่ไหม
เด็กจิ๋วได้สองครับ รู้จักไหมครับรู้จักแว่นตาหรือเปล่า
ไม่ตาเขาเหมือนนนทนนท์
อ๋อ
เพราะเขาคือนนทนนท์อ่ะข้อต่อไปโหป้าเอาตอนเขายิ้มมายากละ ตานี้ปิดเลย อ่ะใช่เอาไม้หรือจะเอาสองตา
สองตา
สองตาเถอะ
ยากมากข้อนี้เอาสองตาแล้วกันนะ <laughs> สองตาก็ยังยาก
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้ทายมาเลยอันนี้ตาตอบ
โอม
โอมผิด
โอมไหนนะ
ป้าเอามา
โอมภวัต
ไม่เหมือน
ผิดคนหรือเปล่า
คล้าย
อ่ะแล้วไม่งั้น1นับ1 ถึง 5จะเปิดเฉลยแล้วนะตอบมั่วๆเผื่อถูก1 2 3
ไม่รู้พี่ยังตอบเลย
คิดไม่ออกอ่ะ
4 5อ่ะไม่มีใครตอบ
พวกหนูรู้จักไหมอ่ะพวกหนู
เอาไม่มีตอบ
เฉลยนะข้อนี้ไม่มีใครถูกนะคะไม่มีใครได้
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
คะแนน
ไม่เหมือนเลยไม่เลยเอ้าพูดจริงเหรอ
ไม่เหมือนเลย
คือหน้าเขากำลังหัวเราะหรือยิ้มอยู่พอดีไงก็เลย
ไม่ก็เหมือน
หน้าไม่เหมือนเอาแต่เธอรู้ว่าใครก็ต้องเหมือนสิ
เฮ้ย
อ่ะไม่มีใครได้คะแน
Amazing อ่ะ
ไม่มีใครได้คะแนนข้อนี้
น เขาคือใครคะ
วินเมธาวิน
เป็นดารา
ใช่เหรอหน้าไม่เหมือนเลย
ไบวินไงใช่ไหมไบวิน อ่ะ
ไม่เหมือน
ใบให้ว่าเป็นนักร้อง
หนูลองไปทายดูดีกว่า
หนูลองทายเหรออ่ะได้อ่ะกด
พี่เดอะสกาย
ใครนะ
พี่เดอะสกาย
พี่เดอะสกายบี้เดอะสกาย ผิด อันนิตา
พี่วอ
วอไหนอ่ะ
วอนรัตน์
ไม่ใช่
แม่ไม่รู้จัก
วอไหน อ่ะเร็วอ่ะไม่งั้นจะเปิดสองตาแล้วนะ
เปิดสองตาเถอะค่ะ
1 2เดี๋ยวเปิดสองตาแล้วนิตามีสิทธิ์ทายได้นะ1 2 3เร็วคุ้นยังคุ้นยัง
คุณมาก ชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรวะ อันนิตา
กิตทีแมนดาว
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ทิลิเบิร์ด
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ
หนูนึกออกพอนี่ดาพูดกิจทีแมนดาวหนูก็เลยเตอร์ทิลิเบิร์ดแน่
อ๋อเหมือนมาคู่กัน
แต่ทิลิเบิร์ดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเนี้ยจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะ
เจมีไนน์
ถูกต้อง เหมือนนะใช่ไหม ทำไมอิงรู้จำได้
ใช่จำได้
ไม่ตามันเหมือนมากเนี่ยแบบเอามาคือตาใช่แล้วแบบว่าหัน
ก็หนูไม่คิดว่าจะเอามา
สรุปพี่อิงได้2คะแนนค่ะ อ่ะโอ้โหนี่กะว่าแม่กะว่าพิมพ์อยู่ตรงกลางกลิ่นด้วยกะว่าต้องตอบได้แน่นอน
เพราะว่า
แม่อย่าซ้ำเติม
นี่ไอ้รูปที่เอาตังค์ไปซื้อนี่ไปลื้อออกให้หมดนะ
เฮ้ย
พี่อิงตอบหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรารอสรุปคะแนนแป๊บนึงนะคะ
ยังไม่ทันมองเลย
อ่ะสรุปคะแนนนะคะ
แล้วทานได้เลย
นัชชาได้0 นัชชา0มองบนไม่เป็นไรเพราะว่าเราเป็นเด็กเรายังไม่รู้จักนะโอเคต่อไปพี่อิงได้4คะแนน
เดี๋ยว4คะแนนหมายถึงว่าได้ของเจมส์กับโฟร์เหรอ
ใช่โอ้ยกินหมดกินเรียบ
เดี๋ยวก่อนนะ เจมีไนน์เขาได้2คะแนนนะแล้วก็โค้ดเขาได้1ใช่ไหมแล้วก็อะไรไม่รู้อีก1ก็คือได้หลายข้ออยู่เสร็จแล้วก็นิตาได้4พิมพ์ได้6
โอ้ หกแต่ก็ไม่ดีใจเพราะใจได้ตอบเหมือนกัน
เจมีไนน์น้องโฟร์ตอบไม่ได้น่าเศร้ามากเรียกว่ามัมมี่อะไรนะมัมมี่
คิด
มัมมี่แล้วใจ อ่ะลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายสนุกไหมนะจ๊ะ ไม่สนุกอ๋อตอบไม่ได้เลยใช่ไหม
สนุก
วันหลังเอาคนที่นัชชารู้จักหน่อยนะเข้าใจไหม
หลายทายเลยนะ
ทายปาก
ไทยรอยยิ้มไทยรอยยิ้ม
ทายผมทายหู
อย่าเลยผมอ่ะเอารอยยิ้มแล้วกันนะโอเคลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เศร้า